มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
วันนี้คือการเลี้ยงม้านะครับรำผีฟ้าบ้านหนองแปน ตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หมอแคนพบกับหมอแคนเอ็มนะครับนี่ สลับสับเปลี่ยนกันนะครับในย่านนี้นะครับโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับ นี่คือวิถีความเชื่อนะครับของอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับบ้านหนองแปนตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับเป็นความเชื่อ เฉพาะกลุ่มส่วนบุคคลนะครับถือกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเวลาเจ็บไข้ไม่สบายก็รับสิ่งนี้ไว้นะครับ
เดี๋ยวมันมวนเนาะให้ละมา ไปทางไหน น้องกันแม่ ที่ไม่มีสลายมาได้เป็นผู้เคียงกายมาได้เป็นผู้เคียงกายจะขอเคียงกายเจ้าค่ะ ต้องมีวันของน้องนี้ต้องมีวันของน้องนี้ มันขอ คืออายยังงามคืออายมาไปมันจังสีทองมาเอาเมียกันผู้จังนอน มันสอนได้บ่ใจไว้นอนมาหนาวันไม่มีนา มาหนาวันไม่มีนา ยังตาส้นแล่ส้นลำยังตาส้นแล่ส้นแหลมหักเบาหมอแก้มว่าทานโอ้ว่าทานโอ้ แม่ไปเลี้ยงมาภาษาสนมเอาไปผูก อันสาวสนมเพิ่นว่าปทุมมาเพิ่นว่าเอามาไปผูกก่อนเพิ่นว่าแม่
โอ้ยเอาไปผูกคนไหนไปคุยบ่าวสิ
ถามมึงเด้อปทุมมานี่ไปคุยบ่าวบ่
โอ้ ไปคุยบ่าวสิ
คือว่าใส่ในท้องกลับเกิดเป็นนอนละบุยแม่ค่อยว่า
เออกับแม่ล่ะ
เออ
เออ โอ้พ่อก็คือกันนั่นล่ะ
เอออีแม่
คุยสาวที่นี่เอ้ย
แกสิว่าจังไหนเนาะปทุมมาเนาะ ไปพ่อพี่ อีแม่
เขียนลาเขียนสารใส่ไปซะนี่ น้ำทรงล่ะเอ้ยไปหาผู้ใหญ่บ้าน ก่อนสิเห็นอันนั้น
เอาขนมเข้ามา โอ้ยสาธุเด้อพ่อเอ้ยสาวสวรรค์ไปเลี้ยงมาผู้สะแบงมันไม่ลมขาดแปง ยามแรงกระดูกกาบเจ้าโบก บาเจ้าของคน โอ้ยพ่อเอ้ยพ่อ พ่อเขียนสันไฟไปสนีนำส่ง ทางมามาฟ้าที่ สีพ่อเอ้ย เสียเบิดเตียงเสียเพียงยังเตียง เล็ก โอ้ยจนเสียตัวเราพอโอ้ยซอยเอาบ้านได้บ้านซอยเอาเมืองได้เมืองโอ้ยพ่อเอ๋ยเราว่าโอ้นอ คันแม่นสันนี่สันสีสันสอยซอยว้อยหามามิงพ่อเอ๋ย สาวสวรรค์ไปเลี้ยงมาผู้สะแบงมันไม่ลมพาดแบง คันแม่นจนสีหอยหาหอยเอามาเดือนนี้เขียนจากห้องหอห้องเก่าของพอเขียนจากหอน้อยใหญ่กวางหรือสีเหงาอีพอเฮา โอ้ยจนไม่จนคันแม่เจ้าอยากได้คันตำลึงพอสิไทยคำเอ้ย โอ้ยคันแม่เรามาให้เจ้าสวรรค์สิไปไทยพอเอ้ยของหมูนี้ตาขอพอเอ้ยของเจ้า แอนซื้อโองมา เนี่ยเพิ่นว่าสาวสวรรค์ไปเลี้ยงมา จนที่ห้อยหาห้อยก็เอามาด่วนหนีเพิ่นว่า บ้านนี้เพิ่นมีผู้ใหญ่อยู่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นมาอยู่
ใส่ละเฮียนเพิ่นอยู่ไส
อยู่แถวนี้ล่ะ
เพิ่นว่าผู้ใหญ่ชื่อสีดาบ่แม่ น่ะ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นพาไปนำเนาะ
ผู้ใดล่ะ
ไสเนาะเฮียนผู้ใหญ่บ้านสีดาจังไดเนาะ
จ้า อยู่นี่ล่ะ
สิไปถือบ่เนาะ
เกิดเหตุฮ้อนซับบ่ฮ้อนจังไดเนาะ
โอ้ยผู้ใหญ่สีดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคอยก็มีหวดหอนซักก็หอนคือหอนตัว สาวสวรรค์ไปเลี้ยงมาผู้สะแบงบนไม้ลมพาดแบงโจรสี่ห้อยหาห้อยเพิ่นเอามาด่วนนี้
นั่นตีข่อยว่า
ที่ว่าเพิ่นก็เขียนสารใส่ไปสนีน้ำส่งเพิ่นว่าไปส่งผู้ใหญ่บ้านเพราะได้กล่าว เพราะได้ตานกล่าวหาเพิ่นว่าสีดา
ข่อยว่างานไหนก็มีแต่มาเสียทั้งปีเนาะจะว่าบ่
เออ
พอดีพอมีสารใส่ไปสนีย์นำส่งมาให้ผู้ใหญ่บ้านจากการกล่าวหา
นั่น เพิ่นว่าไปเฮือนผู้ใหญ่เด้อล่ะ
โอ้ ยสารนี่เขียนจากห้องหอห้องหลังใหญ่เขียนจากห้องห้องเกี่ยวพอฤาษีผุนตัวนี่
เนี่ย
เป็นสารสีสารสวยสวยร้อยหาหมามิงมาเจนตุ่นของข่อยก็เล่าหาย สาวสวรรค์เราไปเลี้ยงผู้สะเบียงบนไม้ลมขาดแดงจนสี่ห้อยหาห้อยเสามาตัวนี้ พร้อมทั้งเล็กไข่กาดวงดีอันขนาดต้อยเอาบ้านก็ได้บ้านเสียเกี่ยงบ่ยังก็สิ่งก็อย่างตัว้
เอ ยโอ้ยเดี๋ยวยังพ่อไปตอบ
คันเป็นไผเห็นหมาผ้าซี่นำทรงในเด้อนำทรงให้ทางข่อยสีไทยถอนคันนี้จนอยากได้อันใดก็ให้บอก อยากได้เงินพันเกี่ยวพันตำลึงไก่ว่าจน400 500ให้เอามาทรงคืนเพิ่นว่า มาหาโจรไปทางไหนเนาะโจรในสังขารเนาะมื้อนี้ข่อยก็
โอ้ โจ้เอ้ยโจ้
เห็นนอนอยู่ดอกไผว่า
โจ้ก็ต้องถูก โอ้ย
มาอีหล่าสิพาไปเบิ่งหน้าโจรกัน
โอ้
จังได
ครับ
ว่างเลย
ครับ แข็งแรงดีแล้ววะ ไผว่าเจ็บท้องเจ็บหยังบ่หัน
การงานป่วยได้เกือบพอ2 เดือนแล้ว
บ่เป็นหยัง
ยังว่าแต่ก็เจ็บท้องก็บ่เจ็บ
โอ้
แต่ยามสิกินข้าวจังซี่มันกินได้เทื่อละสองสามคำ
ครับ
มันก็เลย
ไข้แน่แล้วบ่เจ้นี่
เฮ้อ
บ่ได้ไปหาหมอบ่
ไปมาแล้ว
ไข้แน่แล้วบ่ครับ
เขาก็ว่าไข้แน่แล้ว
โอ้ครับครับ
ได้มา
เออดีขึ้นแล้วเนาะฟังงานอันว่าหันน่ะเนาะนอนนองงองเลย
ใช้ละงานเจ้าของก็บ่ทันแล้วอยู่
บ่สิมีบ่งานเจ้าของ
ของมือ
ครับครับ
นอนคืนของตัว
บ่
วันที่ 20
เอ้ยอันนี้แล้วหรือเปล่าครับยายนี่
แล้วล่ะ
โอ้มือเดียวจบเนาะ ครับ
มีแต่มื้อเดียวจบ
โอ้วันน้องแป้นมีมือเดียวจบเนาะ
เฮือนแม่
ครับ
กับเฮือนแม่ใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
เป็นลูกเต้าเรา
การเลี้ยงมาก็จบเลยนะครับจบภายในวันนี้เลยนะครับบ้านหนองแปนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับวิถีโบราณนะครับ ร้อยดอกไม้กันงดงามนะครับ
โอ้ยโจรผู้นี้ข่อยบ่ฮู้ดูแล้วอ่านบ่เห็นได้ล่ะ
เขาก็บ่เขาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยโจรผู้นี้พี่บ่ข่อยบ่ฮู้ดูแล้วอ่านบ่เห็น
มึงกับคักนี่เด้อ
โอ้ยอีหล่าเอ้ยน้ำของเจ้าสันใดบอกแม่พ่อแม่เจ้าน้ำสั่นซื้อจังใด
อาแมว
ให้เจ้าว่าจาต่างขางมาบนบอก
แม่ก่อนแม่ค่ำ จ้า
ท่านจะปากบ่ออกท่านจะบอกบ่ได้สิจับเจ้าใส่ตาราง
คอย
อันแม่ก่อนแม่ข้ามค่ะ
แม่ก่อนแม่ข้างข่อยก็บ่ฮู้
เขาก็บ่รู้จัก
นี่
ข่อยบ่ฮู้จัก
โอ้ยแม่เอ้ยขอโทษขออภัยด้วยแม่เด้อ
นั่งเรา
ขอโทษขออภัยกับพ่อแม่
ลูกผู้ใดล่ะ
ลูกผู้ใดหลานผู้ใดล่ะสุริวงศ์
ให้เขามึงกันเด้อ
เออให้เจ้าเบิ่งก่อนน่ะ
หลานแม่สีจำป่า ร้านแต่ซอยสีจำป่า ผู้หนึ่งใด เรามึงอ้างเรามึง มันจะคนงามๆเนาะ โจ้นก็ได้
แม่ก่อนซื้อนั่งก่อนนั่ง
พอจะสีมากกว่าก็บ่เคยอย่างนี้
เขาก็ว่าอยู่ว่านึง
ก็บอกกันนะ
กะลูกพ่อลูกเมียจะคุณแม่
โจรนี่บ่เคยฮู้เรื่องดอก
บ่
จับใส่ตารางอย่างเดียว
นั่นจับเลยจับอย่างเดียว
จับอย่างเดียว
คุณแม่ลูกพ่อลูกแม่
นั่งลงเลยนั่งลงเลย
แม่
นั่งลงเลย
นั่งลงลูกนั่งลงลูกเออไม่ได้เป็นนั่งลงลูกเออ
โอ้ย พอได้ไหนอันนี้แม่น้อยโจรกับลูกพ่อลูกแม่
จ้
ลูกพ่อลูกแม่
โอ้ยน้องนี่หลานกับว่าดีกับตาเนาะ
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะ
โอ้ยน้องร่างหลานจริงโห
เพิ่นว่าโจร
หมอแคนหัวเราะโจรบ้านนี้มีมารยาท
เขาจะโง่เนาะ
โอ้นั่งคุกเข่าสารภาพ
แม่จ้าแม่
คันจะซัวจังสี่จะเกิดมาเป็นโจรได้อีหล่ะเอ้ยข่อยบ่ชอบหรอก
นี่
โจรมีมารยาท
โจรแบบ
สุดยอดนะครับนี่
เวลาลูกแม่ก่อน
เอาละครับฝนฟ้าก็เริ่มมานะครับนี่โอ้
เต่าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
ได้ไถ่ม้า ได้ม้ากลับคืนนะครับ จะเข้าสู่
บ่ว่าว่าให้กลับไง
ช่วงสุดท้ายในการรำผีฟ้านะครับ ที่บ้านหนองแปนฝนฟ้าก็มา ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับฝนฟ้ามาแล้วครับผม
ก็นึกแต่แม่
พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
น้ำคือหมายแห้งกรรมการ